รายการ Safe Save Drive ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยง มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลาย นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk นานาสาระเรื่องการใช้รถในยุคปัจจุบัน ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้ผมขอนำข่าวสารกิจกรรมต่างๆในแวดวงยานยนต์นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันรวมทั้งตอบปัญหาและข้อข้องใจต่างๆในรถคลาสสิกรถเรโทรอีกด้วยคนรักรถทั้งหลายห้ามพลาดฟังนะครับท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ